ในช่วงเดือนเมษายนนี้ครับ เราจะมาอธิบายกันนิดนึงว่า ระหว่าง เทศกาลสงกรานต์ในเดือนเมษายนปะทะ ร้านค้ามือสองญี่ปุ่นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้อธิบายสั้นๆคือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรมาเล่าประสบการณ์กับเราได้ครับ มาเริ่มกันที่ เทศกาลสงกรานต์ก่อนนะครับซึ่งเป็นเทศกาลที่ ในช่วงปีที่ผ่านมาตอนนี้เป็นปี 2022 ครับว่าเทศกาลสงกรานต์นะครับจัดขึ้นตอนนี้เขามีแต่รดน้ำพระ แล้วก็จัดประเพณีได้แต่ว่าในช่วงเทศกาลนี้ไม่สามารถสาดน้ำปะแป้งหรือปาร์ตี้โฟมใดๆทั้งสิ้นได้นะครับเพราะว่าอาจจะกลัวติดเชื้อโควิดได้ครับ เรามาดูกันว่าเทศกาลสงกรานต์นั้นเขาได้มีการเป็นอย่างไรในช่วงปี 2022 นี้ครับ
ในช่วงประเพณีสงกรานต์นะครับเป็นเทศกาลสงกรานต์ในการสาดน้ำนะครับผมและช่วงเวลาผ่านไปนะครับมีการรดน้ำผู้ใหญ่นะครับผมแล้วก็สาดน้ำไม่ได้แล้วนะครับเราแค่รดน้ำพระและการส่งน้ำพระนะครับผมเป็นวัฒนธรรมไทยเหมือนกันนะครับผมและมีการจำหน่ายสินค้าที่จะแจกจ่ายด้วยนะครับและช่วงนั้นสงกรานต์นั้นไม่สามารถ
ส่วนต่อไปคือในเดือนเมษายนนะครับว่า ร้านค้ามือสองญี่ปุ่นเป็นร้านค้าที่เราขายกันเนี่ย ในช่วงเดือนเมษายนครับจะมีคนซื้อครับหันมาซื้อของมือสองญี่ปุ่นนะครับซึ่ง สมสายคาดเดาเลยว่าถ้าเราขายดีเมื่อไหร่ครับว่า นะของมือสองญี่ปุ่นเราต้องแข่งกับในช่วงเดือนเมษายนครับเพื่อจะปะทะกับเทศกาลสงกรานต์จริงนะครับผม ก็คงว่าของมือสองญี่ปุ่นก็คงไม่แพ้สงกรานต์แน่นอนนะครับผม มันน่าจะเป็นของ DX หรือของมือสองที่เราชื่นชอบต้องการนะครับผม ผมก็เลยสามารถเลือกซื้อบางพื้นที่ในช่วงระหว่างอำเภอได้ครับ
ช่วงเดือนเมษายนนะครับสินค้ามือสองญี่ปุ่นหรือบางร้านค้านะครับเขาจะขายในเฉพาะในร้านค้าและตลาดนัดเท่านั้นนะครับผมซึ่งอาจจะมีคนซื้อเพื่อต่อสู้กับเทศกาลสงกรานต์ได้นะครับดังนั้นสินค้ามือสองญี่ปุ่นจะมีราคาถูกบ้างแล้วก็มีการประกาศลดโปรโมชั่นเฉพาะเข้าในร้านค้าในบางอำเภอเท่านั้นและในช่วงอยู่กันระหว่างล็อกโซนนะครับสินค้ามือสองญี่ปุ่นถือว่าเป็นสินค้าที่กระแสตอบรับในช่วงปี 2019 และทำให้ ที่ยอดขายดีในช่วงเดือนเมษายนนะครับ
ข้อสรุปแล้วที่จบกันไปคือว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์กับร้านค้ามือสองญี่ปุ่นจะ รู้แพ้รู้ชนะหรือไม่คำตอบก็คือ ร้านค้ามือสองญี่ปุ่นครับเพราะว่า ปีนี้ของทุกปีช่วงเดือนเมษายนนะไม่ใช่เดือนเมษายนเดียวแต่เดือนสิงหาคมอาจจะมีขายของมือสองญี่ปุ่นอีกครับเนื่องจากว่าเดือนเมษายนก็คือ ร้านค้ามือสองญี่ปุ่นนั้นเป็นฝ่ายชนะครับผม เขาสามารถจะขายสินค้ามือสองญี่ปุ่นเนี่ยตามร้านค้าบ้างนะครับแล้วก็มีการอุดหนุนร้านค้านั่นเองครับผมบางร้านในช่วงอยู่ระหว่างการล็อกโซนอยู่ ถ้าคุณจะไปร้านค้ามือสองญี่ปุ่นก็อย่าลืมใส่แมสนะครับผมแล้วก็ตรวจเข็มฉีดเข็มครบ3เข็มหรือมากกว่านะครับ ก็เข้ามาตรวจก่อนค่อยซื้อแล้วกันครับสำหรับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรไปฝากนะครับผม นะอย่าลืมรักษาสุขภาพให้ดีด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ